Chevrolet Colorado กุญแจหายหมดนะครับ นี่หลังจากที่เราขึ้นดอกเสร็จแล้ว แล้วก็โปรแกรมรีโมทเสร็จแล้วเราจะมาลอง test รีโมท แล้วก็ลอง test สตาร์ทดูนะครับ นี่รีโมทกุญแจหายหมดนะครับอันนี้ดอกใหม่ที่เราโปรแกรมเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นดอกเสร็จแล้ว เราจะลอง test กันดูนะครับ ล็อก ล็อกนะครับ ปลดล็อก ปลดล็อกนะครับปลดล็อกเปิดครับโอเค ลองล็อกให้ดูครับล็อก ล็อก ปลดล็อก โอเค Chevrolet Colorado กุญแจหายหมดนะครับ จะลอง test สตาร์ทนะครับ สตาร์ทด้วยดอกนี้เลยนะครับ ดอกที่เราขึ้นให้ใหม่ แจหายหมดครับ โอเคครับสตาร์ทติดครับ Chevrolet Colorado กุญแจหายหมด ลองกดรีโมทให้ดูนะครับ ข้างใน ล็อก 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 ปลดล็อก ล็อกโอเคครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อกโอเคครับ